ถ้าพูดถึงตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลคุณจะนึกถึงใครนอกจากสตีเวนเจอราร์ด สำหรับผมคิดว่าเจมี่ เรดแนปป์ก็เป็นอีกหนึ่งในตำนานของลิเวอร์พูลที่น่าจดจำวันนี้เรามาพูดถึงเส้นทางก่อนที่จะเป็นตำนานก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คาร์ไพส์ก่อนนะครับ ย้อนไปตอนอายุ สิบเจ็ด เจมี่ เรดแนปป์ย้ายจากบอร์นมัธมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ด้วยค่าตัวที่มากมายถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ และว่ากันตามจริงนั้นเคนนี่ดันกิสคือคนที่อยากได้ตัวเขามากๆแต่ตัวเจมี่รู้สึกว่าเขายังเด็กไม่พร้อมที่จะย้ายทีมจึงขอเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มไปก่อนแต่พอย้ายมาแอนฟิลด์เจมี่ เรดแนปป์ก็ได้ร่วมงานกับดันกิสแค่เดือนเดียวเท่านั้นเพราะดันกิสดันชิงลาออกจากตำแหน่งไปซะก่อน โดยคนที่เข้ามาแทนคือแกรมซูเนสที่ส่งเจ้าหนูเจมี่ เรดแนปป์ลงสนามไปทำประตูแรกในนามทีมชุดใหญ่ที่สนามของเซาท์แฮมป์ตัน ช่วงแรกๆนั้นเรดแนปป์ต้องอยู่ในฐานะตัวสำรองเป็นส่วนใหญ่จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ เขาก็ได้รับโอกาสให้ขึ้นมาเป็นตัวจริงแบบเต็มตัวทั้งๆที่วัยยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีจากตรงนั้นจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขามีพรสวรรค์ในการเล่นอย่างมากจนแกรมซูเนสยังต้องส่งเป็นตัวจริงแม้อายุจะยังน้อยก็ตามทีฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถึง หนึ่งเก้าเก้าห้า เจมี่ เรดแนปป์ลงสนามรวมทุกรายการไปมากถึง ห้าสิบห้า เกมกับผลงานยิง หก ประตูจนเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ลีกคัพมาครองในตอนนั้นเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมโดดเด่นแบบสุดๆความยอดเยี่ยมทำให้หลายฝ่ายต่างตั้งความหวังไว้กับเจมี่ไว้อย่างมากว่าจะก้าวขึ้นมาแบกภาระเป็นผู้นำในทีมและเป็นอนาคตที่สดใสของเดอะค็อปได้ ทว่าตัวเลข ห้าสิบห้า เกมในซีซั่นนั้นมันกลายเป็นการลงสนามที่มากที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาลของเขา ตลอดช่วงเวลาทั้งหมดที่ได้รับใช้ทีมเพราะจากวันนั้นมาเขาก็ไม่เคยลงเล่นใกล้เคียงจำนวนดังกล่าวอีกเลยนั่นก็เพราะอาการบาดเจ็บที่เริ่มเข้ามาถามหาทำให้โอกาสลงสนามโดนลดทอนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า เจมี่ เรดแนปป์ก็ถือว่ามีช่วงเวลาที่ดีจากการลงเล่นมากถึง สี่สิบ เกมที่บอกว่าดีที่สุดก็เป็นเพราะนอกจากจะได้ลงเล่นเยอะแล้วมันยังเป็นปีที่เขาเป็นดั่งพี่ใหญ่ที่คอยถ่ายทอดวิชาให้กับรุ่นน้องในทีมได้เก็บเกี่ยวทั้งๆที่ในเวลานั้นตัวเขาเองก็ใช่ว่าจะอายุเยอะ เชื่อหรือไม่ว่าเจมี่ เรดแนปป์คนนี้นี่แหละ ที่คอยประสาทวิชาแทบทุกอย่างให้กับสตีเวนเจอราร์ดทั้งการเล่นในสนามและการวางตัวนอกสนาม ในเวลานั้นเชลาอูริเย่ได้เรียกเจอราร์ดวัย สิบแปด ปีและบอกกับเขาว่า คอยดูและเรียนรู้จากเจมี่ให้เยอะๆดูว่าเขาซ้อมแบบไหนวางตัวยังไงแม้กระทั่งกินข้าวยังไงนายต้องดูชายคนนี้ให้ละเอียดในทุกอย่าง ที่เป็นเช่นนี้นะครับ มันก็เพราะโอริเย่มองเห็นความเป็นมืออาชีพจากตัวเจมี่เรดแนปและมองว่าชายคนนี้จะเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆ ในการเรียนรู้ของเจอราร์ดนั่นเอง และก็เป็นอย่างที่โอริเย่คิดเอาไว้นั่นแหละครับ เพราะเรดแนปก็ยินดีอย่างมากในการทำตัวให้น้องๆได้ศึกษาเรียนรู้ ซึ่งนอกจากเจอราร์ดที่ให้ความเคารพเขา อีกคนก็จะเป็นไมเคิลโอเว่นที่ได้ประโยชน์อะไรเยอะมากๆจากการเฝ้าดูเจมี่เรดแนป แม้จะไม่ค่อยได้ลงสนามอะไรมากมาย แต่เรดแนปยังคงมีอิทธิพลต่อทุกคนในทีม และในยามลงซ้อม รุ่นน้องก็จะตื่นเต้นเสมอที่ได้เล่นร่วมกับเขา เรื่องนี้นะครับ สตีเวนเจอราร์ดกล่าวถึงเอาไว้ว่า ผมเหมือนราชาเลยนะ เวลาได้เห็นชื่อผมอยู่ในทีมเดียวกับเจมี่ เขาจะคอยบอกคอยสอน อธิบายสิ่งต่างๆในสนาม รวมถึงสอนเรื่องการยืนตำแหน่งที่ดี เจมี่เหมือนอาจารย์และตัวผมก็เหมือนลูกศิษย์ที่คอยซึมซับความรู้จากเขา สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นอย่างมากสำหรับเรดแนปในเรื่องการเล่นฟุตบอลนั้นคือ การที่เขาเป็นมิดฟิลด์ที่เก่งฉกาจในการหาพื้นที่ว่าง และไม่ค่อยจะมีอาการหวาดกลัวหรือลุกลี้ลุกลนให้เห็น ความสัมพันธ์ระหว่างเจมี่เรดแนปและเด็กหนุ่มอย่างเจอราร์ดที่เพิ่งขึ้นชั้นมาอยู่ชุดใหญ่ เป็นเรื่องที่ชัดเจนมาก เพราะตัวเจอราร์ดก็มีหน้าที่คอยขัดรองเท้าให้กับเจมี่ ซึ่งครั้งหนึ่งที่สตีวีจีไม่มีวันลืมก็คือเรดแนปมอบรองเท้าของตนเองให้กับเขา นอกจากเจอราร์ดและโอเว่นยังมีเจมี่กาลาเกอร์อีกคนหนึ่งที่เติบโตมากับการเรียนรู้จากรุ่นพี่ที่ชื่อเรดแนป โดยคาร่ากล่าวเอาไว้ว่า ผมกล้าพูดได้เลยว่าคนที่มีความเป็นมืออาชีพที่สุดในทีมก็คือเจมี่เรดแนปและมันเป็นสิ่งตรงกันข้ามที่สื่อพยายามใส่ร้ายเขาทุกวัน จากความเคารพที่เพื่อนร่วมทีมมีให้ จึงไม่แปลกที่เชลาอูริเย่จะมอบความไว้วางใจให้เรดแนปสวมปลอกแขนกัปตันทีมในช่วงยุค สองพัน แต่ก็อย่างที่ทราบนั่นแหละครับ ว่าตัวเรดแนปสนิทกับโรงพยาบาลมากกว่าสนามหญ้า ด้วยอาการบาดเจ็บที่มันรุมเร้า แฟนบอลจึงไม่ค่อยได้เห็นเขาลงเล่นมากเท่าที่ควรจะเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าที่เรื้อรังจนแทบจะเรียกว่าปล้นอาชีพนักฟุตบอลไปจากเขาเลยก็ว่าได้ กระนั้นก็ดีในปีที่ลิเวอร์พูลคว้าสามแชมป์บอลถ้วยในปี สองพันหนึ่ง แม้เจมี่เรดแนปจะไม่ได้ลงสนามสักเกมเดียว แต่เพื่อนๆทุกคนในทีมก็แสดงความนับถือในตัวเขา ด้วยการมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้เดินขึ้นไปชูถ้วยแชมป์ทุกรายการที่คว้ามาครองได้ สุดท้ายเขาก็ปิดฉากช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลในปี สองพันสอง และย้ายไปอยู่กับสเปอร์ โดยทิ้งสถิติลงเล่นตลอด สิบเอ็ด ปีในเสื้อหงแดงไว้ที่ สามร้อยแปด เกม กับ สี่สิบเอ็ด ประตู แม้จะไม่ค่อยได้ลงเล่น แต่ต้องบอกเลยครับว่าใครที่เกิดทันดูเจมี่เรดแนปลงบัญชาการเกมในแดนกลางนั้น ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆ เพราะมันยากมากที่จะหานักเตะที่มีความสามารถในการคุมจังหวะเกมการเล่นของทีม ด้วยความเฉลียวฉลาดและสง่างามอย่างชายคนนี้ สุดท้ายนี้เชื่อหรือไม่ครับว่านักเตะระดับตำนานสโมสรอย่างเจมี่เรดแนปนั้น ไม่เคยได้รับเกียรติให้มี Testimonial Match เป็นของตนเองเลยสักครั้ง แต่เหตุผลที่เป็นเช่นนั้น อาจจะทำให้คุณหลงรักชายคนนี้มากขึ้นไปอีก เพราะเขาบอกว่าผมคิดว่าผมไม่ได้สร้างผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากพอเลยสักนิด และเชื่อเถอะว่าผมไม่คู่ควรหรอกกับการมี Testimonial Match อะไรแบบนั้น นี่แหละครับชายที่ชื่อเจมี่เรดแนป เป็นยังไงกันบ้างครับ กับหนึ่งในตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลคนนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้วิดีโอนี้ หากข้อมูลใดผิดพลาดไป ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย